เครื่องขัดสีขนาด 7 นิ้ว ยี่ห้อโยชิโน่ทุ่นแรงประหยัดเวลา ลบรอยให้รถของคุณดูเหมือนใหม่ ตัวนี้คือเครื่องขัดสีขนาด 7 นิ้ว กำลังไฟ 900 วัตต์ ยี่ห้อโยชิโน่รุ่น YN801602 เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลยดีกว่าว่าข้างในกล่องมันมีอะไรมาให้บ้าง โอเค เจ้านี่คือเครื่องขัดสีโยชิโน่ขนาด 7 นิ้ว ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี แข็งแรง กำลังไฟ 900 วัตต์ 50 เฮิรตซ์ แรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ มอเตอร์ทำจากลวดทองแดง ทนความร้อนได้สูง อายุการใช้งานยาวนาน เจ้าตัวนี้ดีไซน์ออกมาเป็นรูปปืน สามารถทำให้จับได้ถนัดมือ แล้วก็มีไกที่สามารถกดได้ง่าย และมันก็มีตัวล็อกไกมาให้ เรากดไกเข้าไป กดตัวล็อกปุ๊บ มันจะสามารถล็อกไกค้างไว้ได้ สามารถทำให้เราทำงานได้แบบสะดวกสบายมากขึ้น กดฝั่งนี้จะทำให้ความเร็วอยู่ที่ 600 รอบต่อนาที ส่วนกดฝั่งนี้จะทำให้ความเร็วมันสามารถขึ้นไปได้สูงถึง 2,100 รอบต่อนาที ส่วนปุ่มปรับความเร็วอยู่ด้านหลังสามารถปรับได้ถึง 5 ระดับ ในส่วนของด้านข้างตรงส่วนหัวสามารถเอาตัวนี้เป็นด้ามจับมาใส่เพื่อเพิ่มความถนัดในการทำงานได้ นี่ หรือจะสามารถเปลี่ยนไปฝั่งขวาก็ได้ ปลายของมอเตอร์เป็นเกลียวน็อตเราสามารถเอาแผ่นยึดแป้นหมุนใส่เข้าไปได้เลย หมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วเอาแป้นขนแกะติดเข้าไปได้ที่หน้าแป้นเลย เพราะว่ามันจะเป็นตีนตุ๊กแกกับเป็นกำมะหยี่ มันสามารถยึดติดกันได้ง่าย ข้อดีของเครื่องขัดสีรถยนต์ขนาด 7 นิ้วยี่ห้อโยชิโน่ด้วยน้ำหนักที่มากของตัวเครื่องจะช่วยทุ่นแรงในการขัดสีรถยนต์ไม่ต้องออกแรงในการกดมาก ด้ามจับติดตั้งได้ทั้งสองข้างช่วยเบาแรงและเพิ่มความแม่นยำในการควบคุมเครื่อง สามารถปรับความเร็วรอบให้เหมาะสมกับการทำงานได้หลายรูปแบบ มีปุ่มสำหรับล็อกความเร็วไม่ต้องกดใช้งานค้างไว้ตลอดเวลา มอเตอร์มีความทนทานสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน